โอเคครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft เช่นเคยนะครับอยู่ไหมครับมินิเกมนะครับผมวันนี้เรามาเล่นกับมินิเกมบนเตียงนะครับก็มีคนขอมาเยอะมากไม่รู้ขอมาทำหอกเหวอะไรมะละกออะไรนะครับเยอะเยอะไปอ่ะ บางทีก็ขอมาเยอะไปปะวะ <laughs> บางทีก็ขอมาเยอะมาก อ้าวชิบหายแล้วสีกูโดนยึดเดี๋ยวขอเข้าหน่อยสีเขียวอะ อย่างนั้นดิ นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับผมก็ยังไม่เอาพี่แชมป์ก๋วยเตี๋ยวเรือมา cast ด้วยแล้วกันเนาะส่วนมากจะเอาพี่แชมป์ก๋วยเตี๋ยวเรือไป cast เอาชีวิตรอดด้วยของมินิเกมก็ขอบายจากพี่แชมป์ก๋วยเตี๋ยวเรือไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า พี่แชมป์ก๋วยเตี๋ยวเรือค่อนข้างที่จะมึงจะสบายไปแล้วไอ้แชมป์เนี่ยมึงจะสบายไปแล้ว แม่ยอด sub นี่ขึ้นเอาขึ้นเอาแม่เร็วกว่ากูช่วงแรกอยู่แล้วเนี่ย กูทำมา 3-4 เดือนกว่าจะขึ้น 8,000 sub โอ้โหตายเถอะซาร่า อีบ้าเอ้ยโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวรอคนครบก่อน12 คนเฮ้ยคุณทำไมเข้าน้อยจังอะ คนเข้าน้อยเนาะ สีเหลือง ออกดีกว่าเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่อยากจะเล่นอ่ะคือสีมันไม่ครบกันอ่ะ ผมไม่ชอบเท่าไหร่วะ คือมันไม่ครบอ่ะมันไม่หนุกอ่ะคือเข้าใจปะเข้าใจลมว่ะเข้าใจลมว่ามันไม่ครบแล้วมันไม่หนุกครับ มันต้องครบ16 16เด้ จะให้หนุกต้องครบ16 16เด้หาห้องแป๊บ ปึ๊บไหนจ๊ะสวัสดีจ้ะ พอจะมีห้องไหม16 16อ่ะ88เหรออันนี้ 88ก็ได้วะ คนได้ไหมเนี่ยอุ้ยทีมละ2คนเชด เฮ้ยทีมละ2คน <laughs> มีทีมละ2คนด้วยเอ้ยเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวเงาะ <laughs> ทีมละ2คนนะครับก็ถือว่าใช้ได้ ดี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 เดี๋ยวทีมละ2คนก็มีตรงกลางมีทองเนาะ ฝั่งโน้น เดี๋ยวเราต้องมายึดตรงกลางเนี่ยต้องไม่ได้แล้วต้องมายึดตรงกลางแล้วแหละ สวัสดีเพื่อนนายต้องอยู่สีเดียวกับเราแล้วเพื่อนนายรู้ไหมเนี่ยเฮ้ยมึงรู้ตัวมึงไหมเนี่ยมึงอยู่สีเดียวกับกูเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยเขาไม่พูดกับเราเลยเฮ้ยนายโอ้โห6คนละโอ้อีก2คน7อีกคนเดียวเร็วอีกคนเดียวอีกแค่คนเดียวเท่านั้น <laughs> โอเค8ครับผม10กว่าวิอ้าวเชี่ยมึงจะออกกันทำไมเนี่ย เฮ้ยอย่าออกดิโอ้โหจะมาเล่นด้วยเลยเนี่ยอีบ้าเอ้ย โอ้โถโอเคไปขึ้น โอ้โหเขาอยู่กันสูงเนาะ <laughs> เขาอยู่กันสูงนะ อยู่กันสูงนะพวกคนพวกนี้ โอเคครับเราจะโดดชุบโดดไปเลยว้าว รอ8ทับโอ้ย7ทับ10 7ทับ8ต้องพูดอย่างนี้7ทับ8ซึ่ง <laughs> กูจะหาห้องเจอไว้นะ Holy shit โอ้ motherfucker motherfucker กูหาห้องแป๊บ มึงมาอยู่ เซิร์ฟนี้กันนะ3คนมันมีหลายเกาะมันน่าเบื่อนะ ถ้าสูงสุดก็4ทีม4ทีมทีมละ4คนนะเนี้ยอันนี้ basic มากแต่อันนี้ ไม่น่าจะสนุกนะครับเพราะว่ามัน คนมันมาไม่ครบอะผมว่ากลัวมันมาไม่ครบแต่ถ้าคนมาครบก็ถือว่าดีไป ครบไหม <laughs> จะครบเฮ้ย19เฮ้ย20เหอะนะขอร้อง20คนเหอะ20อีก4 21โอเค อีก อีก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  อีกเร็ว20 <laughs> คน อ้ายจะเหลือเวลากี่วิวะเนี่ย เนี่ยแต่ที่ผมจะไม่อยากเล่นเซิร์ฟต่างประเทศที่ผมไปเล่นเซิร์ฟต่างประเทศก็เพราะว่ามันคนเล่นเยอะกว่าแล้วก็ มันดีกว่าในเซิร์ฟไทยมันแบบคนส่วนมากจะเล่นเฉพาะตอนเย็นเลิกเรียนอะไรประมาณนี้นะครับ ไปโดดลงไปเลยเพื่อนวู้ฮู้ หวัดดีข้างล่างโอ้โหที่มืดครึ้ม มืดครึ้มเลยโอเคสีเรา สู้ๆเอ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นแม่อย่าเพิ่งแว้นตกสิเว็บ เว็บมึงอย่าเพิ่งรีบ ทุบครับผมน้ำยาเอ้ยได้น้ำยาดีว่ะ อันนี้ได้ โอ้โห ของดีของดีเอาบล็อกก่อนเอาบล็อกก่อน สวัสดีพวกเอ้ย thank you thank you แม่ทำดีทำดีเราอ่ะ ทำดีทำดีแต่ไม่ทำจะดีว่ะ ตรงกลางเราไม่ต้องไปก็ได้ปะ ตรงกลางเดี๋ยวเราค่อยไปก็ได้ปะ ว่าเดี๋ยวตรงกลางเราค่อยไปดีกว่าครับมัน ยังไม่สายเกินไปนะตัวเธอ โอเคผมว่าตรงกลางเดี๋ยวค่อยไปดีกว่าครับอ่ะอันนี้ก็ปิดไว้แล้วกันเนาะ โอเคตรงกลางเดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวขอเอาตรงบ้านเราให้เสร็จก่อน เพราะเรามีของแลกอยู่แล้ว แล้วก็ของใน นี่ด้วย ไหนวะ ไหนอะ เอา lucky block โอเคตรงนี้ ขอดีๆ อันนี้ได้ฮิวใช่ไหมอันนี้ได้ ฮิวโอเคฮิว2โอ้ย <laughs> กวนตีน ได้ของโอ้โห ได้มาแล้วได้มาแล้วตัวเธอ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอา <laughs> เดี๋ยว เข้ามาไงวะ เฮ้ยชิบหายมันมาไงเนี่ยโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยแตกนั่นไงแพ้เลย โอ้โหมัวแต่ดูเพื่อนแม่งก็มัวแต่ต่อไปตรงกลาง โอ้โหอะไรวะยังเล่นไม่ได้ถึงไหนเลยเนี่ย แม่รอบแรกกูก็แพ้แล้วล่ะ อยากเล่นทีมแล้วมันเซิร์ฟไทย เซิร์ฟไทยมันมีไหมเนี่ยเนี่ยผมอยากเล่นอันอย่างเงี้ย เนี่ยทีมละ4คนน่ะ ชิบหาย เดี๋ยวหากูเล่นอันนี้มีคนเล่นไหมเนี่ยอุ้ยมีคนเล่นเยอะว่ะ กูเล่นอันนี้ก็ได้วะ <laughs> กูเล่นอันนี้ก็ได้วะ จะเล่นอันไหนก็เล่นอันนี้ก็ได้วะโอ้โถเอ้ยอันเนี้ยคนดีแหมคนเยอะคนเยอะหน่อย แหมโอเคเข้ามาเล่นแม่งเอาแต่กูอะ ป่ะเงียบๆครับผมรอบนี้ไม่มีผมคิดซะว่ารอบนี้ไม่มีผมอยู่ผมต้องรีบวิ่งเฮ้ยออกออกอุ้ยเขากำลังระดมคนอยู่ตรงนั้น โอเค thank you สำหรับของที่ได้นะจ๊ะลุยลุยลุยเฮ้ยไม่เล่นละ <laughs> บนเตียงขี้เกียจ อยากเล่น 4-4 มากกว่าบนเตียง เล่น 4-4 ทีมละ4คน เอ้ย4ทีม4คน16คนทั้งเกมเนี่ยหนุกสุดแล้ว สำหรับไอ้นี่นะ สำหรับผมนะผมว่ามันหนุกมาก แต่อันนี้มันไม่ค่อยมีอ่ะโอ้โหได้ของ อย่างน้อยก็ของดีวะ จ้าเอ๋สวัสดีจ้าโอ้แถวนี้ของเยอะมาก ถือว่าแค่ของแถวนี้เยอะมากเลยเนาะ ได้อะไรเนี่ยดาบไฟ น้ำยา speed น้ำยาพิษ โอ้โห thank you thank you โอ้โห thank you ของนี้เป็นประโยชน์ทุกอันเลย กินทิ้ง อันนี้ล่ะ oh my god holy shit อันนี้โอเค thank you ขอใส่ก่อนนะ ขอใส่ก่อนนะใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งมานะเฮ้ย ใจเย็นๆกำลังระแวง กำลังระแวง ไม่มีใครมาใช่ไหม ถ้าไม่มีใครมาก็เป็น ก็ดีไปแต่ถ้ามีใครมาก็ต้องบวกถูกป่ะ แป๊บหนึ่งครับอันดับแรกที่เราจะต้องบวกเราต้องเตรียมของก่อน ปึ๊บปึ๊บเอา ยาพิษมาด้วยอะ เจอแล้วครับหนึ่งคน เจอแล้วฮะเจอแล้วตบครับผมตบก่อนได้เปรียบฮะเขาบอกว่าตบก่อนเราจะได้เปรียบ เอ้ยหยุดดิหนีเรียบร้อย สอยให้ล่วง แหม่สอยให้ล่วงเลยอีหนูเอ้ย โอเคเอามาไว้ครับผมป้องกันตัวตัวเองก่อนโอ้โถเอ้ย เอานี่มาเปิด <laughs> เปิดก่อนเปิดก่อน มีตรงนู้นหนึ่งคน เอาของด่วนๆเลย เดี๋ยวเอาของด่วนๆเอาของด่วนๆฮิวขอฮิวด้วย โอ้ my god โอ้ยได้ของดีว่ะไปลุยได้ของดีเนาะ วันนี้เป็นไรเนี่ยดวงดี ดวงดีใช่เล่นเลย ดวงดีมาก เจอแล้วครับสองคนกำลังวิ่ง ตบกันครับผมเจอแล้วฮะจะทำอะไรคนอื่นเขารังแกคนไม่มีทางสู้เหรอฮะอ่อนดอยมากอ่อนดอยมากรังแกคนไม่มีทางสู้ ไอคนไม่มีทางสู้ไปไหนละไปนู่นแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวขอกินก่อนครับเราตามก็ทันแน่นอน <laughs> เราตาม เรามี skill ดักหน้าจ้าโอเคตบอีกทีตบอีกทียิงครับผม นี่เรียบร้อย บอกแล้ว skill ดักหน้าพี่มีเอ้ยทำไมไอตัวนี้ตายแล้วทำไมศพมันไปวิ่งอยู่ตรงนู้นวะ <laughs> ไม่ใช่ศพไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวนะ กางเกงกางเกง โอเค thank you อันนี้ทิ้งดาบไฟไม่ต้องทิ้งอันนี้ทิ้งเนาะ ทิ้งไฟแช็กทิ้งครับผมโอเคเจอแล้วหนึ่งคน อย่าเพิ่งยิงครับเดี๋ยวมันรู้ตัว กินไว้ก่อนแล้วกันแอปเปิลทอง กินไว้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็วิ่งมาด้านหลังรอชาร์จ เขายังไม่รู้ตัวว่ามีคนตามมาโอเคแหลกแป๊บนึงเขารู้ตัวแล้วโอเคเขารู้ตัวแล้วมีคนตามเข้ามาโอเคตบล่วงครับผม เรียบร้อย โอ้ยาค่อนข้างที่เยอะเลย โอ้ my god ยาค่อนข้างที่เยอะเลยนะ ทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้ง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 อันนี้ได้หนึ่งก็ทิ้งไป น้ำยา speed เก็บไว้ครับแล้วก็เดี๋ยว เดินหาไอ้นี่กันโต๊ะ craft ต้องการโต๊ะ craft ว่ะ เอาโต๊ะ craft มา craft ไอ้นี่ครับไอ้เนี่ยได้เพชรมา5ก้อนก็น่าจะ1 2ไม่พอว่ะ เพชร5ก้อนไม่พอสำหรับการ craft กางเกง หรือใดทั้งสิ้น ไม่พอว่ะ แป๊บนึงนะ มีไหม มีเพชรเพิ่มไหมแถวนี้ น่าจะได้แค่หมวกนะครับ โอเคไม่เป็นไรเนาะหมวก ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ เนาะเอาแค่หมวกก็พอแล้วตอนนี้เหลือ ไอ้โอ้โหตังเรามี 1,000 แล้ว <laughs> คิวได้รัวๆตังเรามี 1,000 แล้วแป๊บเดียวมี 1,000 แล้วหาโต๊ะ craft ก่อนแป๊บนึง โต๊ะ craft เหรอ น้ำยา speed เก็บไว้ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยกระดูก อะโถเอ้ย โต๊ะ craft อยู่ไหมเนี่ย ขอเจอสัก craft ได้ไหมเนี่ย โต๊ะ craft จ๋า ขอเจอสักอันเถอะนะขอร้อง เอ้ยนี่ไงโอ้โหได้เพชรมา1เม็ด1เม็ดก็เฟี้ยวได้ ขอขึ้นไปดูข้างบนดิ มีไหม โอ้โหทั้ง map มึงมีโต๊ะ craft ให้ไหมเนี่ย ฮะเกมนี้ <laughs> เกมนี้มีโต๊ะ craft ให้ไหมเนี่ย โอ้โห map นี้อย่าบอกนะไม่มีโต๊ะ craft เลย โอ้โหให้ตายเถอะไปออกไปดีกว่าครับ ออกไปทางไหนมีรูหน้าต่างไหมเนี่ย ดูท่าทางจะไม่น่าจะไม่มีด้วยนะ ไม่มีรูหน้าต่างด้วย เอ้ยมีเพชรอีกเม็ดนึงโอเค ดาบเพชร โอ้ my god holy เอ้ย เฮ้ยโอ้โห ไอ้ชิบหาย ดูของมันดิ แป๊บนึงผมขอหาโต๊ะ craft ก่อน <laughs> เฮ้ยต้องการโต๊ะ craft จริงๆนะเนี่ย โต๊ะ craft โอ้ my god โต๊ะ craft เหรอ โอ้โหโต๊ะ craft ไม่มี โอ้ตายแล้วโต๊ะ craft ทั้ง map จะบอกนะไม่มีโต๊ะ craft เนี่ย เฮ้ยมีหน่อยเฮ้อะโต๊ะ craft สักอันก็ยังดีวะ โอ้โหตายแล้วครับเวรกรรม หมดหนทาง <laughs> โอ้ยได้เพชรมาอีกเม็ดละผมกลัวผมสู้ไอ้คนเมื่อกี้ไม่ได้ครับ อ้าวเหลือ4คนแล้ว โต๊ะครับมีปะเนี่ยเอ้ยเจอแล้ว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 อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเคโอเคโอเคเราเจอโต๊ะครับแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอเค thank you โอ้โห ไอ้บ้า โอเค ดูทิ้งเลย เจอโต๊ะครับแล้วทิ้ง แอปเปิลทอง ข้างบนมีไอ้นี่ครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่ โอ้ยเดี๋ยวแอปเปิลทองแอปเปิลทอง เดี๋ยวเราจะมาจัดของกันนะครับซึ่ง อันนี้เอามาเปิดซิ สักกล่องสองกล่องดิ เดี๋ยวมาเปิดดูขอให้ได้ของดีๆด้วยนะ โอ้ยไม่ได้เลยเลย <laughs> โอ้ my god โอเคขอของดีๆด้วยครับ Ender Pearl โอ้ไม่ได้แล้ว Ender Pearl ไม่จำเป็นอะ Ender Pearl ถือว่าห่วยแตกในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ ดาบเพชรไร้สาระมาก ยา speed เอาเก็บไว้ เอาต่อไป โอเคเอายาพิษมาด้วย ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย โอเค damage เท่ากันแล้วเนี่ยทิ้ง ไปลุย ออกตามล่าหาคนเมื่อกี้ ต้องการตามล่าค่ายคนเมื่อกี้มาก อยู่ไหนจ้าลูก ลูกอยู่ไหนลูกแม่จะมาฆ่าจะมาฟันให้ทิ้งเลยเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้ไม่มีของเฉยๆแล้วก็อยู่จากที่สูงด้วยเลยไม่อยากจะบวกเท่าไหร่ เพราะถ้าเราไป Ender Pearl ลงมาเราก็เสียเลือดแล้ว โอเคนะ โอ้โห จึ๊บจึ๊บโอ้ยหาก่อน โดดข้ามไม่ได้ด้วย <laughs> โดดข้ามไม่มีด้วยนะ โอเคหาครับหาอีก3คนผมว่าไอ้คนเมื่อกี้มันต้องวิ่งมาตรงนี้แน่เลยปราสาท ตรงนี้ ใช่หรือไม่ เจ้าซากปราสาทที่แห่งนี้จะมี คนสักคนหรือไม่ น่าจะไม่มีนะ ดูจากท่าทางและลักษณะนี้น่าจะไม่มีเลย โอ้ได้ดาบ ปะขึ้นเดี๋ยวถือดาบนี้ไว้ก่อน เผื่อแบบดักอยู่ข้างบนจะได้สู้ทัน โอ้โห my god ได้นี้อีกแล้ว เปิดไปลูกเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้ว โอเคอยู่ข้างล่างโอ้โหกางเกงเป็นเพชรด้วยนะ โอ้โห มันไม่เห็นเราครับโอเคโอเคเจอแล้วเจอแล้วโอ้คนนี้ผมสู้ไม่ได้แน่เลยอ่ะ ของเขาเพชรนำกว่า ของมันฟูกว่าครับผมว่าผมสู้ยากเลยคนเนี้ย ของเขาค่อนข้างที่จะฟูเลย เอาไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยหายตัวได้เหรอเราอะเอาหวัดดี หวัดดีซาร่า ซาร่าเป็นดาวปวดลดไข้ ซาร่ามีทั้งชนิดน้ำและชนิดยาเลยซาร่าเอ้ย ไปออกไปดีกว่าครับอันตราย โอเค ขอเข้าไปแล้วก็ ปาให้พวกมันหน่อยเถอะ โอเค เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเคถอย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  โอ้ my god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  มันอยู่ข้างในอ่ะ โอเค ปาใส่ไว้ก็ดี โอเคมาดิมาตบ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 ได้ไหมเนี่ยจะได้ไหมจะได้ไหมจะได้ไหมขอร้อง เยสชนะเว้ยโอ้โหลาก่อยอีหนูเอ้ย นึกว่าจะไม่ได้สิเมื่อกี้ GGWP คืออะไรวะ <laughs> พูดไปงั้นแหละครับผมโอ้โหป้านึกว่าจะไม่ได้สิเมื่อกี้ กลัวเป็นจังหวะเฟลไง กลัวแบบจังหวะเฟลอย่างงู้นอย่างนี้ กลัวแบบมันมีจังหวะหนึ่งที่ผมเฟลอ่ะ แล้วผมหยุดตีไปผมตีไม่โดนประมาณสัก 2-3 รอบตรงจังหวะเฟลอ่ะ ก็เลยโอ้กูเล่นด่านนี้ก็ได้ปะ ว่าจะไม่เล่นด่านนี้แล้วเชียว แม่มันจริงๆเลยรอบเมื่อกี้ โชคดีที่ของได้ดีครับ เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวมาเป็นรอบสุดท้ายแล้วเนาะ โดดไปเลยอีหนู อีหนูกะเพราแห้ง อีหนูกะเพราแห้งไปเลยอีหนูกะเพราแห้ง โดดมาฝั่งนี้เลย ตรงนี้มันมีของเยอะนะฮะ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะมีของฟู เนี่ยตรงเนี้ยฟูมาก Ender Pearl น้ำยา thank you เดี๋ยวเอานี่มาด้วยเอานี่มาดิ เอามาดิขอดาบก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ thank you โอเคอย่างนั้นก็มีของไปป้องกันตัวหน่อยก็ดีเนาะ อันนี้เปิดได้อะไรได้หมวกครับโอเคใส่ไว้ก่อน นี่เปิด Ender Pearl thank you มากโอ้โหได้ของดีเหมือนกันนะเนี่ย ดาบเพชรI am a shop ดาบเพชร I love เลย แอปเปิลทอง ตรงนี้มีเกาะโอเคถอด โอเคได้เกาะมาก็ยังดีครับ ตรงนี้เหรอเป็นระเบียงเหรอ ระเบียงเราไม่ได้สนว่ะ โอเคอ๋อเฮ้ยมันมีคนมาเว้ย หรือเปล่า หรือเปล่าหรือเบอร์ไปเองตกใจนึกว่ามีคนมา ไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหเสียวสันหลังแวบ <laughs> เสียวสันหลังวึบเลยเมื่อกี้ นึกว่ามีคนมาสิโอ้โถเอ้ย โอเคออกล่าคนดีกว่าครับ นี่เป็นยาเลยเนี่ย เสริมความแข็งแกร่งใช่ไหมเนี่ย ไปเจอแล้วครับหนึ่ง โอ้ย speed ว่ะไม่ใช่เหรอ อะไรเล่า เฮ้ยโอ้โหดูของมันซื้อมาเดี๋ยว <laughs> โอ้ my god ดูของมันซื้อมาดิผมไม่เชื่อหรอกเว้ยว่ามึงจะหาของแบบนี้ได้เร็วขนาดนี้ผมคิดว่ามันต้องซื้ออะยังไงมันก็ต้องซื้ออะ มันไม่มีทางที่จะหาของได้เร็วขนาดนี้เว้ยโอ้โหผมจะแพ้ก็แพ้พวกซื้อนี่แหละผมยอมจริงๆยอมจริงๆนะไอ้พวกอย่างเงี้ย โอ้โหของฟูมาก ก็โอ้ยกูแอบข้างบนแป๊บ เอาโอเคเพื่อนมันมาเก็บครับผมเก็บเพื่อนมันได้ ใช่เพื่อนมันปะวะ อุ้ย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 อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวตัวนี้กุนตีนว่ะ ตบโอเคได้อยู่ครับ โอ้โห ผมกลัวไอ้ตัวชุดเพชรนั่นมากเลยอ่ะ กลัวมันมาก <laughs> กลัวมันมากใช่ไหมโอเคเอ้า ชนะเฉยเอาแล้วไอ้ชุดเพชรนั่นไปไหนอะ What the fuck <laughs> What the fuck โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับ บอกแล้วแม่ ของมีก็สู้ได้แต่ของไม่มีก็หนีสิครับรออะไรอีบ้าเอ้ย